โอ้ตอนนี้เราขับมาทางผ่านนะครับ เราเจอเป็นเมืองโบราณที่นี่นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าที่นี่คือเป็นโบราณเป็นโบราณสถานอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูประวัติก่อนเนาะแต่ว่าเส้นทางนี้ก็มันจะมีเป็น โบราณสถานวัตถุโบราณเรียงเรียงกันเยอะเลยนะครับ และแต่พื้นที่ว่าไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของ อ่าโนนทางเป็นโนนสูงนี่ก็เยอะมากเลยครับโนนสูงพิมายอะไรแต่ว่าตรงนี้คือเส้นทางที่ว่าเราจะเข้า เราเราจะเข้าเส้นโชคชัยนะครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนนะครับ ไปดูปราสาทที่อันสวยงดงามตรงนี้เลยนะครับ ไปครับไปไปดูวัตถุโบราณที่นี่อ่านี่แหละครับด้านหลังเนาะก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเราไปดูประวัติก่อนเนาะผมก็ไม่ค่อยแม่นแต่เราก็ต้องดูให้เพื่อความชัวร์ไปครับ เดี๋ยวเราผมขอเล่าคร่าวๆของประวัติที่ปางพระโคนะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมปางพระโคนะครับคือปางพระโคเป็นโบราณสถานขนาดเล็กนะครับก่อด้วยอิฐและหินทรายนะครับ ประกอบด้วยศาสตร์ศาสตร์ศาสถาน ทรงปราสาทนะครับคือคือว่าปราสาทประธานเนี่ยนะครับ ตั้งอยู่ที่ท่ามกลางที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเยื้อมาทาง ทางที่มีปราสาทอีกสองหลังอ่าจะมีปราสาทสองหลังที่อยู่ติดกันเนาะที่เราเห็นใช่ไหมครับผมก็ปัจจุบันนี้ครับเหลือแค่ภาพมีแค่สภาพให้เราเห็นเพียงแค่สองหลังนะครับ จากเมื่อก่อนปัจจุบันเมื่อก่อนสมัยก่อนเราก็จะมีขุดแตกอะไรก็ว่าไปแต่มันมันมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าตรงนี้คือมีแค่สองอันแล้วครับในในปัจจุบัน เพราะสถานนี้ก็คือเป็นศาสนาของสถานในศาสนาของฮินดู สร้างขึ้นตามแผนศิลปะของเขมรโบราณ ราวพระพุทธศตวรรษที่ สิบหก นะครับผมเนี่ยแหละครับประวัติคร่าวๆเนาะผมก็พออ่านได้นะครับผมแต่เขาเขียนเราก็อ่านยากนิดนึงไปครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนเนาะว่าที่ พระอะไรนะพระโคนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูรอบหนึ่งผมไม่แน่ใจอ่าปรางปรางพระโคนะครับไปเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้คือเข้ามารู้สึกเรารับพลังเลยนะครับตรงนี้เหมือนเราได้พลังอันยิ่งใหญ่ที่นี่เลยนะครับเนี่ยไปเรามาดูกันปรางพระโค วันนี้เราก็ได้ลุยกันด้านหน้าดำคำเครียดเลยนะครับเนี่ยในสุดเราก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ปรางพระโคนครับมาแบบว่าไม่ต้องแบบไม่มีแพลนแบบว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาถึงนะครับแต่เราเห็นอะไรอย่างนี้คือเป็นปราสาทที่สวยงามในสมัยของอินโดเขมรนะครับ อ่าข้างบนนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นประตูคล้ายๆเหมือนเป็นประตูวิเศษข้างบนเนาะ ถ้าขอพรได้ผมก็จะขอพรข้างบนให้สำเร็จนะครับไปครับไปดูประตูข้างบนกันดีกว่าไป โอ้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับสุดยอดแต่ว่าเรายังไม่ได้ผ่านประตูแต่ประตูผมขอ ไปเข้าทางทิศตะวันตกดีกว่าครับผมก็น่าจะเป็นเลือกเลือกหน้าเลือกใช้ที่ดีนะครับ โหด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเป็น เป็นบึงน้ำดอกบัวนะครับผมมันเป็นมีบึงบัวมรกตที่อยู่ข้างล่างแล้วครับเนี่ยเพื่อนๆ โห ดูเก่ามากเลยครับเนี่ยสมัย สมัยเขมรเลยนะครับเนี่ยสมัยเขมร ของอินโดนะสมัยอินโดพราหมณ์ที่เขาได้ทำที่นี่โหถือว่าผมขึ้นมาสูงมากเลยนะครับเนี่ย นี่แหละครับเราถึงแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะลองไปลอดประตูกันเนาะ อ่าเขาก็จะใส่เป็นเงินเป็นทองที่อยู่ในตรงนี้คล้ายเหมือนเป็นที่ บูชายัญเนาะที่เราพอรู้กัน มีห้าบาทอ่าเสร็จแล้วก็ไว้ตรงนี้แหละครับ ไปครับเราเตรียมตัวลอดประตูกันดีกว่า โอ้ย เราลอดประตูมาได้แล้วครับเนี่ย เก่ามากเลยครับสองปางพระโค เดี๋ยวก็จะถ่ายเป็นภาพให้เพื่อนๆแพลนให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะว่าให้ความละเอียดของภาพมันเล่าเรื่องดีกว่าครับ อ่าตรงนี้นะครับน่าจะเป็นซากปรักผุพังแล้วครับที่เขาได้เอามากองไว้ตรงนี้เนาะแต่ไม่รู้ว่าเขากองในสมัยไหนสมัยใหม่หรือว่าสมัยเก่านะครับเราไม่แน่ใจแต่ว่าดูดิครับเนี่ยเป็นพื้นหินทรายศิลาแรงนะพื้นหินทรายเลยนะครับผมเนี่ยคือลักษณะเนื้อละเอียดคล้ายๆเหมือนอยู่เหมือนเป็นที่ปราสาทหินพิมายนะครับแต่นี้ก็คือมันมีอีกที่หนึ่งนะครับมันก็จัดกระจายไปทั่วอาณาจักรโคราชเราไม่ว่าอาณาจักรขอมบ้านเราอาณาจักรไหนก็จะวนๆเราก็แถวนี้เนาะประเทศไทยเรามีหลายที่ แต่ที่ใหญ่ที่สุดคือพิมายปราสาทหินพิมายแล้วก็พนมรุ้งแล้วก็ที่นี่ก็เป็นระบบย่อยๆลงมาให้เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ที่นี่กัน นะครับเราไปดูบรรยากาศกันต่อเนาะว่า โอ้โหมุมนี้สวยมากเลยเพื่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนดูนะครับ ไปครับเพื่อนเมื่อกี้เราก็ได้ขอพรท่านเนาะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางแล้วกลับเนาะเพราะระหว่างทางเราก็น่าจะได้เห็นประมาณแค่นี้นะครับไปเราเตรียมตัวที่จะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เพื่อเราไปกันต่อ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเราเตรียมตัวที่เดินทางกันต่อไปลุยอ่าใส่หมวกกันน็อกก่อนนะครับ กลับแล้วครับท่าน ครับ อ่าพระท่านก็ให้พรนะเพราะว่าตรงนี้พระท่านว่าของเขาแรงมากเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นของสมัยในยุคเขมรเขาได้มาสร้างไว้ตรงนี้เลยแหละครับผมที่ผมดูแต่แรกก็คล้ายเหมือนเป็นแท่งบูชายันยังไงไม่รู้เนาะไม่เป็นไรไปเรามีภารกิจในการเดินทางไปต่อนะครับเรามีเส้นทางของในเมืองไม่รู้ว่าเราจะไม่รู้ว่าเทียนเขาได้นำมาแห่แล้วยังในเมืองคือเขาต้องมาโชว์ก่อนหนึ่งวันเนาะไปครับเราจะถึงแค่ โชคชัยนครราชสีมา อีกสามสิบเจ็ดกิโล โอเคไป ไปไปกันต่อ เพื่อนๆโชคชัยมีงานโชคชัยมีงานไปเดี๋ยวเราน่าจะลองไปเดินดูสักนิดนึงดีกว่าครับไป โชคชัยมีงานครับเนี่ยเป็นเหมือนเป็น ส่วนเด็กเล่นนะครับที่เขาได้เอาพวกเรือเหาะมาแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็นชิงช้าสวรรค์เนาะขึ้นมา ตอนนี้เราน่าเราน่าจะอยู่ในตัวเมืองตัวเมืองของอำเภอโชคชัยนะครับจังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเห็นว่ามันจะมีการปาโป่งด้วยนะครับไป
มาได้นะครับเอาดอกเดียวจ้ะลงดอกแล้วใส่จ้ะอ่า
อ่าตอนนี้นะครับเหมือนเราเจอประตูชุมพลที่โชคชัยนะครับเราก็สามารถลอดที่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็ลอดได้นะครับ อ่าเราก็ได้ลอดเข้ามาแล้วละครับเนี่ย ลอดผ่านประตูชุมพล ที่โชคชัยอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีที่อยู่ทางข้างบนนะครับ อ่าและตรงนี้นะครับก็คือประตูชุมพล ที่ โชคชัยนะครับผมก็นึกภาพไม่ออกนะเพราะว่าไม่ใช่ถิ่นฐานเราแต่เราก็อยู่ในตัวจังหวัดนี่คือตัวอำเภอที่เราขับมอเตอร์ไซค์มาเนาะและนี่แหละครับก็คือประตูชุมพลของโชคชัยและนี่ครับก็ลักษณะคล้ายๆเหมือนตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาของเราเองนะครับนี่นะครับผมก็ได้พาให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศนะครับสถานที่ตั้งก็คือตั้งอยู่ที่ว่าที่การอำเภอโชคชัยเลยนะครับวันนี้ก็ เราก็ได้เพื่อนได้ดูงานงานที่นี่เนาะเป็นงานแห่พรรษาที่นี่แล้วก็เขาจะมีพวกขายของกันเยอะเลยเป็นถนนคนเดินอ่าและนี่ก็คือพื้นที่ที่เรามาในการท่องเที่ยววันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้พาเพื่อนนะครับมาดูที่เป็นสตรีทฟู้ดถนนคนเดินของกินย่านย่านของกินนะครับแล้วก็จะมีคนออกมา จับจ่ายใช้ฉอยกันเยอะนะครับผมเนี่ยก็นี่ครับของของมีของขายกันเยอะมากๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเพื่อนก็ดูแผนบรรยากาศ ให้เพื่อนได้รับชมต่อเลยนะครับ โอเคครับการเดินทางเราก็ได้เป็นกับข้าวเนาะเมื่อกี้เราเดินไปเราก็ได้เป็นกะเพราหมูกรอบไข่ดาวแต่เดี๋ยวเราก็มานั่งกินที่อนุสาวรีย์ของโชคชัยนะครับอนุสาวรีย์ย่าโมโชคชัยนะครับเพื่อนๆอ่านี่เราก็เดินมาเรื่อยๆคนเริ่มหลั่งไหลเดินเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยในการเดินทางครั้งนี้ที่ผมได้ มาเจอสิ่งแปลกใหม่ที่ว่าต่างอำเภอต่างถิ่นจริงๆนี่แหละครับโคราชมีอะไรอีกเยอะที่ใครๆที่ยังไม่รู้ อ่าโอเคครับเมื่อกี้เราก็ได้เดินเข้าไปในตัวงานแล้วเราก็ได้เป็นกับข้าวนะครับกับน้ำเดี๋ยวเราก็ขอนั่งกินตรงนี้กันก่อนเนาะเพราะเราก็ถึงเวลาที่เราต้องรับประทานอาหารมื้อเย็นของเราแล้วนะครับผมที่หน้าที่ว่าที่ว่าการอำเภอโชคชัยอ่างั้นเดี๋ยวผมขอตัวที่รับประทานอาหารตรงนี้ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผมใหม่ว่ารอบหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนให้เพื่อนได้รับชมนะครับผมว่าเรามีโอกาสเราค่อยไปเที่ยวร่วมกันอีกนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับวันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกัน